บารมีต้องแผ่ให้กับสารพัดเรื่อยๆต้อง
福报
เทน้ำ
要给到整个
เข้าสู่
国内
เป็นสื่อ
不要
ให้เรื่อยๆอย่าใช้ชีวิต
就不断不断的给，
เฉยๆอย่าแค่มีชีวิตอยู่อย่าแค่ใช้ชีวิต
不要那个空心
ชีวิตเนี่ยปรับไปสู่การโปรดสัตว์ไปเลยมหากรุณาไปเลย
一个小
ให้เลย
不断不断的
ให้ไปเรื่อยๆแล้วจิตเนี่ยก็ไม่ต้องคอยติดคอยหลุดอะไร
然后你的意识不用费力，
ไม่ต้อง
放下
คอยติดไม่ต้องคอยหลุดไม่ต้องคอยพ้นไม่พ้นอะไรไม่ต้องเลย
不用解脱会放下，不用费解脱解脱，
ให้อย่างเดียว โปรดสัตว์อย่างเดียว
就只是
ไปตรงไหนก็แผ่บารมีให้ตรงไหนก็แผ่บารมีให้
到哪里去都只是给
ส่งสัญญาณออกไปน้ำบ้างมือบ้าง
给了再解脱双手解脱双手
ให้ออกไป ส่งสัญญาณ
它就变成
ใช่
对，都这样。
แล้วองค์พุทธมหาพุทธท่านก็มหาบริษัทก็ยังมี
佛大
ปางให้บารมีให้
也是
ก็ให้เหมือนกันต้องใช้ฝ่ามือใช้
不用双手
มือเป็นสื่อ
嗯，
มันจะได้ออกไป
不动
มันจะออกไปให้เราออกเยอะ
不断
จิตน่ะ
多多的
ดำริให้เยอะส่งกระแสการให้ออกไปเยอะ
不断不断的行
อะไรที่มันดีๆเดี๋ยวมันจะออกเองให้ออกไปเรื่อยเราไม่ต้องรู้เลยว่ามันมีอะไรออกไปบ้างบารมีแบบไหนยังไง ผู้รับจะเป็นยังไงเราไม่ต้องสนใจ
不用在意那些
แค่เราส่งสัญญาณในการให้ออกไปเนี่ยมันก็ไปละมันก็ไปละมันก็ออกไปละ
给出去给了就
มันเป็นธรรมชาติของมันจะเป็นอย่างนั้นเลย
不用去在意它是自然
ให้ปรับไปสู่การโปรดไปพร้อมกับการใช้ชีวิตอย่าแค่ใช้ชีวิตเฉยๆ
给到一些所有的众生，包括你，包括他都是进那个众生的状态。
ถ้าแค่ใช้ชีวิตเฉยๆนี่เป็นโมฆะเลย
你要只是在意这个众生的状态，
โมฆะเลย เกิดแก่เจ็บตายทิ้งไปเฉยๆมันเป็นโมฆะ อุปโลกโปรดเลย
不
แล้วก็ต่อฟังธรรมะต่อลายฟังธรรมะจากเสี่ยวไม้อย่างนี้
断的听那个这样的那个开示。
เชื่อมกัน ทุกที่
每一个地方
ทำกลางแห่งการให้ไปเลยเปิดให้
都要开。
บางทีเรานั่งเฉยๆแล้วก็ใช้ฝ่ามือแบส่งสัญญาณการให้ออกไปเรื่อยๆมือไม่ได้เทน้ำ
不用
มือไม่ได้เทน้ำเป็นสื่อก็ใช้ฝ่ามือ
不用
มันจะออกเองขอให้แบมือส่งสัญญาณเปิดมือแบมือไป สรรพสิ่ง แล้วก็ดำริกว้างโสยง ทุกอย่าง
所有
ดำริคำว่าทุกอย่างบ่อยๆแล้วก็ให้ ทุกอย่างทั่วพร้อมไปเลย ไม่ต้องเลือก
不用择
ว่าจะเป็นมนุษย์อมนุษย์ญาติไม่ใช่ญาติไม่ต้องเลือกให้พร้อมกันไปเลย ทุกอย่างพร้อมกันไปเลย มันจึงจะเป็นมหากรุณา
大无量无量，大慈大悲。
嗯，就是不手里这样抱着，
อืม
这
然后手
双手
ใช่ได้หมด
这样也
ข้างเดียวก็ได้สองข้างก็ได้
你一个手也行，两个手也行，
啊，很自然，
自然放松，
嗯
ได้หมดไม่มีข้อจำกัด
没有其他的那个形式，
ให้รู้ว่ามันเป็นเพียงแค่การส่งสัญญาณการให้ออกไป
就放松
เป็นสื่อ ฉะนั้นมันไม่มีข้อจำกัด
没有那些其他东西，
ให้เรื่อยๆแล้วเดี๋ยว ข้างในเราก็ปลอดโปร่งไป
然后我们内在
พอมันเริ่มเอาบารมีออกให้ไปทีนี้มันก็ไม่อั้นละไม่อั้นกรรมไม่อั้นบารมี
你只要把福报送出去的话，就不会压着，没有没有
มัน จะไม่คล่องไม่คาไป
自动的轻松而
嗯，那有机会就是多倒水。
大米为了的太阳也
ใช่น้ำก็เทได้เยอะๆเพราะว่าน้ำเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ภูมิชั้นล่างจะรับรู้ได้
水也多的，因为水它是一个通路，它可以到高维层，也可以上
ว่าภูมิชั้นต่ำชั้นล่าง ไอ้ดำริด้วยใจนี่ก็รับรู้ได้ภูมิชั้นสูงภูมิชั้นที่มีวาระจิตรับรู้กันได้แต่พวกภูมิชั้นล่างส่วนมากมันไม่รู้วาระจิตกันไม่รู้อะไร
下，所以你可以体验到那些高维层但是
แล้วก็ส่งสัญญาณในการให้เป็นสื่อซะหน่อย
你对低维层感受得
ใช้น้ำใช้อนุภาพใช้ฝ่ามือนี่นั่นนู่น
到，所以我们就
ทำไมเขาจุดธูปทำไมเขาจุดกัญญาณก็คือทำให้มันรับรู้กันทางกลิ่น
作为水信号
เป็นการสื่อสารกันโดยกลิ่น ธูปกำยาน เขาจุดธูป หรือกำยาน ที่เขาจุดธูป ไม่รู้
香啊，
香哦，点香。
哦，对，这个是点香的，
มันเป็นการทำให้รับรู้ซึ่งกันและกัน
这个是可以也一样的，它是可以往上，但是香没有办法下来。
ด้วยกลิ่น
啊
พวกที่รับรู้ด้วยจิตไม่ได้ก็ใช้กลิ่นบ้างใช้เสียงพูดบ้างให้รับรู้ได้ยินได้ฟัง
用声音香
ใช้กลิ่นเป็นสื่อบ้าง
就是来给一些维度空间的接话，
ใช้น้ำเป็นสื่อบ้าง ได้
这个用水也是一样的。
啊
ไอ้พวกไหนที่เป็นภูมิชั้นสูงเขาแค่คิดด้วยใจก็รับรู้แล้ว
所以你如果用水的话，它也会有响应，都能接到。
嗯
แต่นั้นมันไม่มีข้อจำกัดแล้วมันก็ไม่มีเงื่อนไขว่าเราจะต้องใช้วิธีนี้เท่านั้นใช้วิธีนั้นเท่านี้ไม่มีข้อจำกัด
对，没有也没有需要用这样的方法那样的方法，
嗯
มันใช้ได้หมดใช้เป็นสื่อได้หมด
都能够用。
嗯
ใช้เป็นสื่อได้หมด
这是作为媒介，
ให้รู้ว่ามันเป็นสื่อแห่งการให้ส่งสัญญาณแห่งการให้จบ
让他知道那个媒介可以用来给予的。
再给。
然后水也是随时随地都可以，没有固定的时间。
没有，两个ที่ไหนก็ได้ไม่มีเวลา
ได้ทุกที่ไม่มีเวลาไม่มีเงื่อนไข
每个地方都可以，
เมื่อใจเราดำริให้ก็มันก็ทันทีณเวลานั้น
也没有任何条件。当我们的心念给予出去当下，
มันก็ออก นั่งอยู่ไหนแบจิตดำริให้แบฝ่ามือไปก็มันก็ออกแล้ว
不管是坐在什么地方，我们的心念打开，我们的手打开，就可以出去了，
ทันทีเลย อนุภาพออกไปแล้ว
里边的能量就
มันเป็นการส่งสัญญาณถึงการให้บารมีให้วาสนาที่
出去了。这是把
ทุกคนมันมีมาต่อภพต่อชาติต่อกันต่อกับต่อแผ่นดอนต่อพุทธองค์ต่อมหาบริษัท
我们给予的信号、福报，生生世世曾经有过的所有一切，就是
ต่อคุณรัตนตรัยเนี่ยมัน
把它给出去，作为一个奉献。
เกิดร่วมยุคร่วมสมัยกันมาเยอะแยะมากมายสิ่งไหนที่มันเป็น
我们曾经于三宝的于某生某世曾经
วาสนาบารมีเกิดขึ้นแล้ว
诸佛世尊们曾经有过的这些福报，这些都不断的分享出去。
แล้วก็แชร์ออกไปเลยให้แผ่ให้
嗯
ส่วนจิตนะก็ไม่ต้องคอยติดคอยหลุดอะไร
至于念的话，不用刻意的要有
คอยติดก็ตัณหาคอยหลุดก็ตัณหา
解脱执着，刻意的解脱也是欲望，
คอยติดก็อุปทานคอยหลุดก็อุปทาน
刻意的执着也是欲望，
ไม่ต้องไปเจริญตัณหาเจริญอุปทานไม่ต้อง
刻意的解脱是欲望，不用去刻意去
ติดก็ไม่ต้องหลุดก็ไม่ต้อง
修持我们的那些欲望，
เรียบร้อยเลย
修持
嗯
不必解脱不必，
ไม่ต้องไปเจริญตัณหาเจริญอุปทาน
不用去修持，
嗯
不用用我们的欲望执着，
คอยหลุดก็ตัณหาก็อุปทานคอยติดก็ตัณหาอุปทาน
刻意的
รูปแบบ เพียงแต่ว่าตัณหาอุปทานต่างรูปแบบ
解脱，刻意的依止都是欲望，
อย่าไปเจริญตัณหาอุปทาน
一定不要去修持欲望。
สำหรับจิตแล้วไม่ต้องคอยติดคอยหลุดอะไร
至于我们的念，不用刻意的有解脱依止，我们的念不用刻意要有解脱是什么？
ไม่ต้องคอยพ้นไม่พ้นอะไรจิต แล้วก็เหลือแต่การให้อย่างเดียวตอนนี้
然后只剩下给
โปรด
嗯，
ตุขวา
度化就是倒水是吗？
倒水都指的是两难吗？
คือเทน้ำก็ส่วนหนึ่ง
倒水。
ตามองไปจิตรับรู้ไปก็
我们的眼睛
ดำริให้ไปเลย
看出去，然后的念知道所有一切
ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไปด้วยกันอย่างเงี้ยดำริ
出去的都无关于不影响
ฟังธรรมะหลวงพ่อจริง
然后就好好的修。
ๆแผ่ให้โดยก็ดำริในใจไงไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกัน
我们给出去的同时，我们在我们的心念无关于
อย่างนี้มันจะดับล้างกันไปด้วยให้บารมีด้วยดับล้างกันไปด้วย
不是这样子的话，我们不管看到哪里，见到哪里，都是心念在支持。
嗯
ฟังนะฟังธรรมะนะ แล้วประโยคไหนก็เอา
听那么开始。
มาระลึกถึง
现在我们某一句话，
做的开始。
เดี๋ยวมาต่อดีๆนะ
我们就忆念起来，去
ตอนนี้ต้องปอกกันแล้วต้องถ่ายทอดกันแล้ว อย่ารู้คนเดียวอย่า
现在这个时候就是要去
เก็บไว้คนเดียวต้องถ่ายทอดแล้วมหากรุณา
然后利用我们的大慈大悲来，
เพื่อนฝูงที่ไหนอย่างไรต้องรีบถ่ายทอดไปด้วยกันการที่มันเป็นบารมี
你的朋友们要去
เกาะกลุ่มกันมามันก็บอกทั้งว่ามันก็มีวาสนา
引导他们。
嗯
ของความเป็นผู้ให้ผู้เสียสละเหมือนกัน
当你能够有人知道你是解脱
ดังนั้นอย่าปล่อยให้มันขาด
是那个虔也都是奉献者
อย่า ขาดความสว่างไสวในศีลธรรมก็ไม่ได้
然后把我们的光明的法
ต้ องสื่อให้กันทั้งหมดมันไม่ใช่แค่การให้ไง
给予到，然后给予到
เนื้อหาตรัสรู้ต้องสรุปไปด้วยสัจธรรมต้องระลึกไปด้วยสรุปไปด้วย
给予到大家。所以不光是法，而是要以大慈大悲的内容去
ฉะนั้นให้เอาจากที่ฟัง
对。
เวลาเทน้ำไปก็ดำริไปไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกัน
当我们的倒水的时候，我们只是念，也不是念，所有一切都无关于不无关于执着与不执着，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกันสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดไปด้วยกันสิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวไม่เกี่ยวไปด้วยกัน
也无关也无关于无关关系，
มันนึกได้หมด บอกกันดีๆนะตอนนี้ต้อง
就是运用要好好的去
ช่วยๆกันละ
他们，
จะได้เป็นกำลังเหมือนกัน
这样子才能变成能量的力量，因为他们也是有福报
ก็มีวาสนากันอยู่แล้วมีบารมีกันอยู่แล้ว เหลืออย่างเดียวว่าให้ คล่องแคล่วในมหากรุณาในการโปรด
只是只差一点点，就是能够顺畅去运用大慈大悲。
อยู่แค่นี้เองโปรดไปเรื่อย